กับเบสช่อง BestTime วันนี้เราจะมีรีวิว เกมพ่อค้าเพชรนะครับ ก็จะเปิดกล่องออกมาก็จะมี เหรียญ แต่ละเหรียญก็จะเป็นเพชร อัญมณีแล้วก็ทองนะครับ ก็จะมีการ์ดสามสี จะมีการ์ดสีฟ้า สีขีสีเขียวแล้วก็สี เหลือง เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันเลยครับ ก็จะมีการ์ดมีตัวละครแล้วก็ มีเหรียญนะครับ ก็ เราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการ์ด การ์ดเลเวลหนึ่งบางอันก็จะมีคะแนน บางอันก็จะไม่มีคะแนนนะครับ ถ้าต้องการซื้อการ์ดนะครับ ก็สามารถ หยิบเหรียญได้สามเหรียญนะครับ แต่ถ้าหยิบซ้ำได้สองเหรียญนะครับ แล้วการ์ดเลเวลสองก็จะ ใช้เพชรที่มากขึ้นแต่ก็จะมีคะแนนนะครับ ส่วนการ์ดเลเวลสามนะครับ ก็จะมีคะแนนเยอะสุดนะครับ แล้วก็ใช้เพชรเยอะสุดด้วย ส่วนตัวละครนะครับ เราก็ต้องใช้เพชรเก็บไปเรื่อยๆ จนถึง ตรงนี้เลยครับ ที่เป็น ส่วนเหรียญก็จะมีเพชรอัญมณี ทอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นและ set up กันเลยครับ ตาของการ set up แล้วก็จะเปิดการ์ดตามจำนวนคนเลยนะครับ นี่นะครับเราเปิดการ์ดตามจำนวนคนแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าถึงตาเราเรา ก็ หยิบเหรียญ แล้วเราก็หาการ์ดที่เราต้องการนะครับ และถ้าเกิดเรา เราหยิบเหรียญมาแล้ว แล้วเราซื้อการ์ดที่เราต้องการ แล้วเราก็เอาเหรียญไปคืนนะครับ เราก็จะได้เพชรมานะครับ นี่จะอยู่ตรงมุม ขวาบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขคะแนนนะครับ ก็จะมีคะแนนหนึ่งถึงห้านะครับ และการซื้อครั้งต่อไปก็จะเป็นส่วนลดนะครับ นี่ส่วนลด เพชร แล้วสมมุติว่าเราอยากได้ เลเวลสามนะครับ เราก็หยิบเหรียญทองไปจองไว้ สมมุติว่าเป็นตาเรานะครับ แต่เราห้ามหยิบเหรียญอื่นเลยนะครับ ก็ถ้าเรา เราหยิบแล้วเราต้องซื้อด้วยนะ แล้วเราก็สมมุติว่าเราซื้อได้แล้วเราก็เอาเหรียญทองไปคืนนะครับ แล้วก็เอาการ์ดมาให้เรา เราใช้จองกรณีที่เราหยิบแต่เราไม่มีเพชรที่จะซื้อนะครับ ก็คือเพชรไม่เพียงพอนั่นเอง ให้ดูแบบเข้าใจง่ายๆกันเลยนะครับ เพชรซ้ำสองอันนะครับ ก็สามารถหยิบได้แค่สองอัน เพราะเราหยิบซ้ำ
เดี๋ยวตาอีกคนหนึ่งเล่นนะ
เบสก็จะหยิบเป็นน้ำเงิน ขาว เขียวนะครับ แล้วตาเบสเบสก็จะซื้อนี้นะครับ นี่ขาวสองน้ำเงินหนึ่ง เราก็จะไปขาวสอง น้ำเงินหนึ่ง แล้วเราก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเบสจะซื้ออันนี้นะครับเบสก็ใช้เพชรสามตามจำนวนตรงนี้นะครับ สาม นี่ แล้วก็เพชรสามแล้วก็จ่ายคืนนะครับ นี่ แกได้การมา
ได้การ์ดมา
ก็ถึงแต่ผมก็หยิบหยิบ เขียว เงินแล้วก็ หยิบสามอัน ก็
เดี๋ยวมันงง ไปไหนมา อ่ะไม่มีการ์ดที่จะซื้อใช่ไหม ขาว ไม่อย่างนี้
ถึงตาเบสแล้วเบสก็จะซื้อนี้นะครับ เลเวลสองเป็นขาวหกนะครับเบสก็มีขาวอยู่สองสี่ห้านะครับ นี่เบสก็ใช้ใช้เหรียญ กลายเป็นสองสี่หกนะครับ ก็จ่ายนี่นะครับเบสก็จะซื้อการ์ดเลเวลสูงแต่เบสเพชรไม่ ไม่พอนะครับเบสก็จะจอง นี่ ก็ต้องใช้เหรียญทองจองไว้นะครับ แต่ตอนนั้นเราหยิบได้แค่เหรียญเดียวนะครับ นี่นะครับเบสอยากได้อันนี้นะครับเบสก็จะจองนะครับเพราะ ของเบสมันไม่พอเพราะมันต้องใช้ ขาวเจ็ดน้ำเงินสามน้ำเงินเบสพอนะครับแต่ขาวมันไม่พอเบสก็จะ ใช้เหรียญทองจองไว้นี่ครับ นี่นะครับเพชรเบสพอแล้วนี่ก็มีสองสี่หกนะครับแล้วก็มีเหรียญอีกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดแล้วก็น้ำเงินมีสี่แต่มันใช้สาม เบสก็จะซื้อ จะมาซื้อการ์ดคนบ้างนะครับก็จะ ไม่จะซื้อนี้นะครับใช้ เขียวสามน้ำเงินสามขาวสาม นี่นะครับก็เบสก็มีพออยู่แล้วเบสก็จะซื้อเลย นะครับเราก็เล่นการ์ดให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็มานับแต้มตรงการ์ดนะครับใครได้เยอะสุดคนนั้นชนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย